เขามีเฟอร์เขามีเฟอร์พี่
ของส้มไม่มีนาโน
เฟอร์คันนึง
M5 ขาวนะ M5 ขาวเขานะ
อยู่
หน่อยเฟิร์สหน่อย
สวยสามไปสามไป
คนนึง
เบอร์ตาโนนะ
เดี๋ยวรัวๆหยิบศพมาด้วยค่าตาแล้ว
มาผมมาต่อ
อยู่นี่อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
แต่ว่าหนูก็ไม่มีเบอร์เขาเหมือนกันต้องทักข้างนอก
โพสทวิตเลย
จริงเราไปหาจอดสักที่นึงแล้วก็โพสทวิตไหม
เราจะเล่นไหนกันล่ะ
ไม่ถ้าเราอยากเล่นเร็วเราก็โพสทวิตแต่ถ้าเราอยากลีลาสัก3 ทุ่มแล้วก็รอสภานัด
ขับรถหาก่อน เจอก็ใส่เลย
ค่ายทหารโล่ง
โฮมโปรไหมพี่
โฮมโปรไหม
จะแอบ รอคนแอบรอคนชัวร์
โฮมโปรไปดูยัง
เรา ไปตรงจุดใดจุดหนึ่งอะแล้วก็แบบถ่ายรูปนัดเขาเลยอะจะได้แบบว่าเรานัดแล้วอะ
อืม
ใช่เราควรจะไปหาจุด
แล้วเราอยากเล่นตรงไหนกันนะ ทหารไหม
ที่แถวค่ายทหารก็ได้พี่อยู่ใกล้
โล่งๆปะปะ
แต่ว่าแบบที่เดวิดอยู่แถวไหนอะ
อยู่ค่ายทหารวนอยู่
แวะไปดูโฮมโปรได้ไหมพี่
โปรดูแล้วเฮโปรดูแล้วไม่มีเรือล่างเขาดูแล้วไม่มีพี่ดูหมดแล้ว
ท่อปะวะ
สามท่อเหรอ
โอ้ยขนาดนั้นอย่าบอกว่าพร้อมเล่นดีกว่า
เรารวมค่ายทหารนะ
พร้อมแหละ
อะไรนะพี่อยู่
รวมค่ายทหารไหมล่ะจะเล่นค่ายทหาร
ไปถ่ายก่อนก็ได้เออพี่กำลังขับไป
ถ่ายค่ายทหาร
คนจะกระชาก
เดี๋ยวผมถ่ายเองครับเดี๋ยวผมแซมเองนะเนี่ย
ตกใจพี่ปอ
อุ้ยเหมือน
เจอเราไอ้นี่ตู้หมูวัดอะ ไปเลยตู้หมูวัด
ตู้หมูวัดคืออะไรวะพี่
ตู้หมูวัดตรงไหนวะ
ไอ้ป้ายปะ
เสาน้ำมันสองเสาอะตรงข้าวอะนึกออกปะ
อ๋อคอกหมู
อ๋อโอเคสาลาย
เอามารอแถวๆไร่องุ่นปะแล้ว พร้อมกันแล้วค่อยไปทีมหรือจะรอ
ไม่แต่ชนได้เลยนะเว้ยมันจอดรถรอเลยนะเว้ยถ้าพร้อมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เนี่ยเรามาแถวละค่าย
ไปเลยไปเลยแบบ
ปุ๊บเราชนเลย
อยู่เนี่ยมีมิกกี้อะคนเดียวหรือเปล่าที่
เอาดิเอาดิมัน50 49แล้วอะ
มาสุสานมาสุสานเนี่ยมานัดเจอกันสุสานมา
โอเคพี่เจอ
โบสถ์อะโบสถ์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 
ในเมืองเหรอ
โบสถ์สาลายโบสถ์สาลาย
ไม่เอาก็แบบขับไป
สาลายสาลายสาลาย
ขับไปซัดเขาเลยก็ได้นะ
ขับไปยิงเลยรออะไรอ่ะเปิดเลยดิ
ใส่เลยพี่ไป
ครบแล้วใส่เลย
มันลงรถด้วยมันยังลงรถอยู่เลย
เออครบแล้วใส่เลย
สาลายสาลาย
ครบยังถึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
สาลาย
โจ๊กรู้ปะเนี่ย
พี่รู้แล้ว
สาลายอะสะพานสาลายอะ
อยู่ตรงไหนสะพานค่ายทหารเข้าค่ายทหารได้ปะล่ะ
พี่เลยมาอีกเลยมาทางเรเบลขวามาทางขวา
บนสะพานสาลายเลย
พี่เห็นในโซนไอ้ที่ทะเลทรายปลายปะ
นะพี่ได้อยู่ไหน
อยู่ตรงปลายทะเลทราย
อยู่ไหนเนี่ยโจ๊ก
อยู่แถวที่เก็บสาหร่าย
มาเนี่ยเจอได้เจอได้เออพร้อมป่ะพร้อมป่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
มาหมดแล้วใช่ไหม
ใครไม่มาบ้าง
ครบละครบละครบละมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือไอ้กี้คนเดียวทันไปเลยป่ะเดี๋ยวเพิ่มมันหนีไปไปไป
เออไปไป
ไปดิ
อย่าลืมล็อกรถนะ ดูดี
ที่ชนกันแล้วเหรอเนี่ย
ผมด่าชมพูป่ะ
ใช่ใช่ธรรมดาชมพูสีชมพู
ป๊อกแคท
ๆแต่ที่เป็นคันจริงก่อน
ป๊อกแคทอีกแล้วเหรอ
ยาวเลยว่ะ
คนขับหนีปะ
ภาพหนียาวว่ะ
งั้นรอป๊อกงั้นรอป๊อกป๊อกป๊อกหนีไปรอป๊อกรอป๊อกก่อนรอป๊อกก่อน
พี่เลย
หนีไปเลยอะหายไปหมดเลย
รอป๊อกก่อน
น่าจะรถทิ้งไว้ น่าจะเอามาแบบว่า
ไล่เขามาด่าอยู่นะเขาหนีอ่ะเดี๋ยวลองไล่เล่นๆดู
ไล่เลยไล่เลย
พี่
ก็แล้ว
มันยังมีรถ
นะเพราะว่ามัน
รถแคทกันอีก
ถึงเวลาเริ่ม story แล้วไม่ควรมีคนอื่นมาแถวนี้หรอก
น่าจะเป็นรถที่เขาทิ้งไว้
จะไม่มีได้ไงเมื่อกี้ยังขับฮอบินอยู่เลย
อ๋อพึ่ง
ฮอพึ่งอ่ะ
สังเกตการณ์ให้หรือเปล่า
รถอะไรบ้างพี่จากที่พี่เห็น
ที่ RX7 อ่ะคือมันชนรถแคทป่ะคันนั้นอ่ะ
เอ็กไม่พี่อาร์เอ็กไม่
เมื่อกี้ทำไมพี่ปอกแคสอ่ะโดนคันไหนชน
โดนนะ
ใต้รางรถไฟนะ
แต่ป๊อกน่าจะหันไป
รางรถไฟตรงไหน
ตรงไหนครับพี่
แล้วนั่นอะเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยนะ
M5 ขาวเนี่ย M5 ขาวเนี่ย
อ๋อ
โดนนาโนนาโนเสียนาโนอยู่
ที่เดิมพี่
นาโนแล้วเมื่อกี้เขาชอบลากเข้าหากรุ๊ปใหญ่นะระวัง
แต่ผมรอ
กลับมาเลยพี่ป๊อกหลุดนะ
รอป๊อกก่อน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย M5
ภาพไม่ผมไม่ชนภาพผมไม่ชน
ชนเน้นๆเลย
อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหนนี่ขอจุดหน่อย
ถ้าเจอกรุ๊ปใหญ่เขาลากกลับมานะพี่ถ้าเจอกรุ๊ปใหญ่เขาลาก
กลับรอยป๊อกก่อนกลับรอยป๊อกก่อน
เห็นพึ่งบินข้างบนปะคือน่าจะรู้อยู่นะ
ไม่เพิ่งบินข้างบนน่าจะสายเขาแหละ
ประชาชนไม่เกี่ยว
กูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
พี่
แฟนใครสักคนหรือเปล่าล่ะ
กลับมาพี่มันมีนะแฟนใครสักคนนึงอ่ะ
มีใครไม่รู้จุดรวมตอนนี้ไหม
เฮ้ยรถใครอ่ะถ่ายรูปแล้วบอกว่าห้ามพาวดิ
คงไม่พาวกันหรอกมั้ง
ไม่ใช่รถเขาหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้ตกเลย
ไม่แน่ไม่แน่เป็นรถเขาหรือเปล่าสีชมพูอ่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ด้วย
ไหนนะพี่โจ๊ก
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
กำลังกลับไป
อยู่ตรงไหน
กลับมาเมื่อกี้
อยู่โอ้ยหน้าแดงอยู่
สแปมจุดได้ไหมพี่
ร้านเสื้อร้านเสื้อเร็วๆมาร้านเสื้อชุบใหญ่มันชุบใหญ่มันร้านเสื้อร้านเสื้อไอ้โจ๊กตก
ร้านเสื้อแฟมใช่ป่ะเอ๊ะร้านใช่ป่ะ
เสื้อใกล้ๆเราเนี่ย
ไอ้โจ๊กตกโจ๊ก
ไป
โจ๊กตกโจ๊ก
ไม่ใส่นะ
ไม่ได้ใส่นาโนลืม
ไม่ได้ขายค่ะ
เร็วเร็วเร็วเลย
โคบดาชมพูพี่โฟกัสโคบดาชมพู
บัมคนหลังถูกไป
โคบดาชมพูอย่างเดียวเลย
พี่โจขึ้นรถได้ยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยางเขาแตก
แล้วพี่คนเอาพี่ป๊อปยังพี่ป๊อป
เข้าอยู่
เอ้ยแค่นี้แหละ
รถมาพี่เอ
เฟิร์นของเขานะเฟิร์นของเขานะ
โคบดาชมพูเหรอจะแค่นั้นหรอ
ตรงนู้นเขาติดมัน
เขานั่งสี่เขานั่งสี่รถนั่งสี่อ่ะ
อุรุนั่งสองนะ
คันดีโฟกัสคันนึงดิโคบดาชมพูเนี่ย
คันเดียวเนี่ยโคบดาชมพูเนี่ยหันหลังมาหน่อย
ข้างหลังเนี่ย เลยตามเลย
ชมพูอย่างเดียวเลย
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
นี่ไอ้เฟอร์สีน้ำเงินเนี่ยมึงเห็นปะ
หลังร้านเสื้อ
เนี่ยมึงเห็นเฟอร์น้ำเงินเกือบเหลือบน้ำเงินปะน่ะหน้าร้านเสื้อ
แคสนะ
แค่ใครแคสพี่
ไปว่ะ
สีชมพูเนี่ยที่เหลือปล่อยไป ถ้าเขาคว่ำอยู่เพิ่งรีบชนขอยิงยางก่อนแล้วค่อยคืน
จะพังแล้วคนว่าจะพังแล้ว
ตามไปตามไปตามสุดหน้าคุกแถวคุก
ปิ้งไก่แล้วจะพัง
ขึ้นแล้วคอนขึ้นแล้วคอนขึ้นแล้ว
พี่บีทพี่ป๊อกอยู่ป่ะพี่เตรียมตัวหน่อยพี่
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
โฟกัสนะ จะติดแล้วนะติดแล้วนะ
ฟันไม่แล้วฟันตุยแล้วฟันตุยแล้ว พังแล้วพังแล้ว
พังแล้วพังแล้ว
ผมลงนะผมลงนะ
ลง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 
ขึ้นเขาขึ้น
ขึ้น
กลับได้ปะกลับได้ปะ
เขานั่งสามนะคันนั้นอะถ้าชนล้มได้คือได้สามเลยนะ
ไอ้ นี่ปะ
ร้านเสื้อร้านเสื้อตรงร้านประชาชน
รอพี่วารอพี่วา
กูรุด
อีกแล้ว
อีกแล้ว
เขาน่าจะมี9คนนะเมื่อกี้เสียง
9 9 9 9เมื่อกี้เจอพี่ดัดแล้ว9คน
กลับมาแล้ว
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
มาดิพังลง
เยี่ยแม่งขับรถคนโง่เลย
โอ้โหเฮียมันบอกว่าขับรถคนโง่เลยมันบัฟเราอ่ะ
เรียบร้อยสี่ล้อแล้วสี่ล้อแล้วอูรุสี่ล้อแล้ว
แหมพี่
อีกแล้วเหรอ
บอกผมขับรถโง่ขนาดนั้นเลยหรอ
แค่สองใจเย็นพี่
รุดเนี่ย
ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน
ตัวไหนแล้ว
รุด
เอารุดหน้าสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ย
ถ้ายิงนาโนในรถได้ก็คือมันใส่นาโนไม่ได้แล้วอ่ะ
ตัวยางแตกนะ
อุรุต
หุ้ยเฮียเกาะโคตรถึกเลยเฟอร์รารี่อ่ะเอาดีพี่
มาแล้วมา
ไปรับพี่วานหน่อย
เขาล่วงเขาล่วงหนึ่งเขาล่วงหนึ่ง
ลนหนึ่งลนหนึ่ง
เขาล่วงนะเขาล่วงนะ
หน่อยรอหน่อย
ตรงร้านไอ้นี่ร้านเสื้อผ้า
ใช้ปืนสี่ยิงคนยิงทีวางไม่ได้ปล่อยเขาวางไปปล่อยเขาวางไปมันวางไม่ได้
ไม่ได้
มันลงไปฆ่าได้นะจังหวะเขาวางเนี่ยเอาปะหรือว่ารอ
ทำไมเขาวางได้เขามีการแก๊งเหรอ
ใครซอยได้ซอยเลย
วางไม่ได้พี่
ตกสองแล้วเนี่ยตกสองแล้วตกหลอกแล้วตรงรั้วเนี่ย
ตรงรั้วตรงรั้วลงสองลงสองหัวส้มพี่แมวพี่แมวลงพี่แมวลง
อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น
ล่วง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 
นาโนหมดแล้วนาโนหมดแล้ว
ไปรอบนอก
พี่ชนรถออกดิชนรถออก
ได้นะนอน
ฆ่าติดอีกปะเนี่ย
ตายปะน่ะตาย
ตาย
ไม่เขาตาย
โดนชนตายดิ
เขาตายเพื่อนเขาอีก
ตายสองตายสองพี่ลงสองปักไม่ได้ให้เขาปักไป
ไป
ไปหยิบศพไปหยิบศพไปหยิบศพ
ลงแล้ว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 
เขาลงแล้วเขาลงหมดเลย
พี่ป๊อก
ลงแล้วลงแล้วมา
พยายามโฟกัสพี่ยูหน่อยพี่ยูลงแล้วใครลงบ้างน่ะ
พี่ลงอยู่
เฮียอะไรเนี่ย
ไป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 
บอกมาอยู่มาอยู่มา
เราตายคนหนึ่ง
เฮ้ยเขาไม่มีนาโน
เขามีเฟอร์เขามีเฟอร์พี่วาง
เขาไม่มีนาโน
เฟอร์คันนึง
M5 ขาวนะ M5 ขาวเขานะ
ยูโอ้ยสวยสวยซ้ำไปซ้ำไป
คนนึง
เบอร์ตาโนนะ
เดี๋ยวรัวๆหยิบศพมาด้วยค่าตาแล้ว
มาผมมาต่อ
ยูมิอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
พี่ยูเอาห่าง
แต่ยูมิอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
ไม่มีอารมณ์เขา
โอ้พี่วิ่งขึ้นเขา
เขาชุบศพเขาชุบศพ
อยู่เขาชุบอยู่
เขาขึ้นเขาไปแล้วน่ะชุบศพแล้วอ่ะ
ยิงคนชุบเลยเรายิงคนชุบเลย
ยินช่วยพี่ยูหน่อยช่วยพี่ยูหน่อย ปอกไปปอกไป
ขอตำแหน่ง
เนิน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 
กูตาย
เขาตายหนึ่ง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 
ไอ้เฮียพี่มารีกูหน่อยไอ้สัตว์
เอาศพนี้อยู่หนูเอาศพ
ยูเห็นพี่ป๊อกป่ะพี่ยูเห็นป่ะ
เห็น
พี่ป๊อกในตรงรั้วน่ะวิ่งยาวเลยเอาแต่ศพ
หายไปไหนบีทหายไปไหน
กูเล่นอยู่นะคนนึง
ปีนพี่ยู
สองตรงนี้ตายสองตรงนี้ตายสองข้างบนตายสอง
เดี๋ยวหนู
ตายอีกตายอีกเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
ตายสอง
เอามานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่
เอาศพเขาหน่อยดิ
ตามไป
พี่โจ๊กเดี๋ยวหนูเอาศพเอง
เขาจะกู้ซึกเขาจะกู้ศพไปเนอร์ยิงไปเนอร์
กูศพเฮ้ย
ปักตายปัก
ช่วยด้วย
เราหายจากวอลเยอะนะเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยไปไหนวะ
ยิงตรงนี้หน่อยพี่วายิงคนนี้ให้หน่อย
ไปไหนวะ
เขามาเพื่อนเห็นปะ
ไป
ชุบป๊อกอยู่ชุบป๊อกอยู่
มิกกี้ตาย
ศพเพื่อนเราไปตรงนู้น
เขาเปิด EMP เขาเปิด EMP
reset หน่อยค่ะเรียกเพื่อนรวมจุดหน่อยเรียกเพื่อนรวมจุดหน่อยกระจายจัดตอนเนี้ย
อยู่ตรงหน้าร้านหน้าร้านเสื้อหน้าร้านเสื้อเพื่อนอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
เฮ้ย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
พี่แดดตายพี่แดดตาย หน้าร้านเสื้อหน้าร้านเสื้อ
มีใครอยู่หลังร้านปะ
ตายเหี้ย แม่งกดโดนตัวที
เจ็บเจ็บเล่นไปเจ็บ
ไอ้หลบไอ้หลบเรียกใครของคนพอ
มีรถมามีรถมาเห็นปะ
เออมากันหลังบ้านมากันหลังบ้านหนึ่งศพมากันหลังบ้านเอาศพมารวมกันเลยทีเดียว
มึงเอาแม่งนี้ ไอ้นาริใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเป้าเขาเพื่อนไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโหลเจ็บ
ตายไอ้เหี้ยมีตั้ง10คนแพ้8คนกูจะรั่ว
ตายเพื่อน สวยเพื่อน
ไหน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 อีเจ๊ไหนอีเจ๊ไหนไอ้สัตว์
ทำไมเนี่ยเฮ้ยชนทำไมเฮ้ย
ดิ
ลองเหี้ยอะไรวะฮะ
เฮ้ยมึงออกไปดิเนลต้า
เอ้ย
ใครยิง
กระจอกไอ้สัตว์ อีแจ๊ดตัวไหนปากดีวะไอ้เหี้ยใครบอกกูเป็นตัวปัญหาฮะแจ๊ดตัวไหน
มึงไม่ต้องด่าคนอื่นมึงด่าอีนี่ก่อนเลยเนี่ยอีนี่เนี่ย
อีแจ๊ดตัวไหนอีแจ๊ดตัวไหนอีแจ๊ดตัวไหนแจ๊ดอยู่มีเหรอฮะ
ตัวพี่เอวากลัวกัน
ฮะอีแจ๊ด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 ฮะ
คนอื่นกูไม่ด่าหรอครับทำไมครับมึงว่าพี่กูเป็นตัวปัญหาเหี้ยอะไรครับฮัลโหล
ฮะกระจอกมึงเจียมตัวเหรอไอ้สัตว์
มึงชุบกูดิ
อะไร หรอ
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
เอาให้เออนะไอสัตว์ถ้าไม่เออเดี๋ยวมึงจะเออ
อีเหี้ยกระจอกไม่เจียมตัวอีสัตว์ เจียมตัวซะบ้างนะอีเหี้ย โอ้ยเอารถมาใจเย็นใจเย็นพี่ เอ้ยมันขับน้ำเงินดำใจเย็นเย็นอย่าลกดิ ใจเย็นมันตายไม่มันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว
มึงจะเบมใช่ไหมเคสเนี้ย
ไปอ่ะ
เจฟถ่ายไปด้วยรถห้ามพาวอ่ะเจฟ
กูเซ็งชิบหายกว่าจะยิงได้ไอ้สัตว์
จะไปกับเขาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งกระจอกก็กระจอกไอ้เหี้ยเสือกไม่เจียมตัวอีกไอ้เหี้ย แม่ง
ไม่
อิ่ม
ตรงไม่จำตัว ไม่จำครับ เหรอครับพี่
เก่งแต่ปากแต่ฝีมือไม่มีหรือเปล่าเก่งแต่ปากแต่ฝีมือไม่มีหรือเปล่า
เจอรถยังครบยังตอนนี้พร้อมยังจะได้ห่อ หาศพหาศพ ใครมีห่อเช็คห่อดิมีห่อไหม ศพมันจะเหลืออยู่แล้วเว้ย อย่าลืมนะเว้ยปล่อยศพก่อนนะเว้ยปล่อยศพก่อนนะไม่งั้นมันไอ้นี่นะปล่อยศพด้วยนะ ไอคิมนับดิคิม
ไปด้วยได้ไหม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่มีรถ
ไอ้อยู่ใกล้กันไอแยกออกมาดิไอแยกมาหน่อยไอแยกออกมาหน่อยเดินแยกมาหน่อย นับดิคิม
ทิ้งศพแล้วห่อ หนึ่งสองสามห่อเลย
ไม่เปลี่ยนรูปรอเลยได้ปะ
เฮ้ยหยิบศพแล้ววางรอบนึง
ขึ้นรถมาน้อง
อย่าลืมใส่นาโนไว้นะเวลาตำรวจยิงอ่ะ
เออไม่นอจะเออไม่นอ
เออไว้อีโตอียูมิเนี่ยอีสัตว์ปากดีเฮียอีเจ็ดเนี่ย
เออไม่นอ
โอ้รุดกูแดกศพบาทตอนเนี้ยอิ่มอร่อยอ่ะไอ้เหี้ย
โหล้อพี่
ของไงอะโผล่ของพี่อะไม่โผล่
หรือว่าต้องไปนั่งข้างหน้าด้วยกันวะ
ไม่ข้างหน้ามันโผล่มันแค่นั่งฝั่งซ้ายฝั่งพี่
อ๋อโอเค
ใช่ ข่าวโคเคนดีกว่า แม่งไอ้เหี้ยปากดีตัวแทบเป็นแห่อยู่นี่ แต่ เหี้ยไม่เห็นเก่งไม่เห็นเก่งเหมือนปากหรอวะเฮ้ย นี่
อยากเออครับ ทำไมกี้มากูปะ
อยู่เฉยๆไม่ชอบ นี่นะ